พวกนี้ ไม่รู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรแต่อะไรไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมในขณะที่เมืองไทยเราเนี่ยนะโอ้โหมันยังร่ำรวยมากเข้าใจไหมจุดเริ่มต้นเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ ทำได้แต่มันมาเสียเสียอย่างเดียวที่นักการเมืองนะคะที่ไม่สามารถที่จะเอาเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยไปได้ไม่ยอมรับฟัง นะคะมันก็เลยเราก็เลยมาตันกันที่ตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะดิฉันต้องการให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะตระหนัก ชัดเนี่ยนะถึงความมีบุญบารมีของตัวเองเข้าใจไหมที่สามารถเนี่ยนะมารับฟังเรื่องเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะพูดปัญหาอะไรเนี่ยนะจากส่วนไหนนะคะจากมุมไหนก็ตามล้วนมาลงที่ว่าในที่สุดแล้วเราต้องพึ่งตัวเองที่จะทำให้ตัวใจของตัวเองเนี่ยแข็งแกร่ง นะคะที่จะให้เนี่ยแข็งแกร่งเพื่อที่จะ สามารถเรียกว่าทนทานเนี่ยนะต่อปัญหาต่างๆท้าทายไอ้การท้าทายต่างๆเหล่านี้คุณจะได้ไม่ยอมแพ้ต่อกิเลสของตัวเองเข้าใจไหมไม่ยอมแพ้ที่จะโอเคเขาช่อฉนแล้วก็ต้องช่อฉนตามอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องไม่ยอมแพ้ คุณต้องไม่เอา นะคะดิฉันยังเจอรี่เข้าเลยต้องบอกบอกตามตรงนะคะดิฉันก็เพิ่งมารู้ว่า ตอนนี้เนี่ยวิศวกรนะคะเอ่อกำลังเขียนแบบให้กับสถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายา นะคะอยู่ในขั้นตอนของการเขียนแบบอยู่ที่จะเริ่มสร้างถมดินละนะคะ แล้วก็พอเขียนแบบเสร็จเราจะต้องเอาแบบอันนี้ไปยื่นให้กับสำนักงานเขตที่ดินศาลายา แล้วดิฉันเพิ่งมารู้จากลูกศิษย์ว่าอาจารย์รู้ไหมว่าถ้าอาจารย์ไม่มีซองให้เขาเขาก็เอาแบบของเราไปดองไว้อย่างนั้นจนกระทั่งเขาได้ซองของเรา เราต้องได้ซองที่เขาพอใจด้วยเขาถึงจะหยิบแบบของเรามาแล้วก็เซ็นให้โอเคไปทำต่อได้ แต่ถ้าไม่มีซองเขาจะไม่ทำ เพราะนี่คือนี่นี่คือสิ่งที่เขายอมรับกันน่ะ นี่คือสิ่งที่เขาทำกันเป็นประเพณีดิฉันไม่รู้ไปอยู่โลกไหนมาเพิ่งรู้ไม่รู้ไม่เคยสร้างบ้านกับเขาอ่ะ เคยสร้างบ้านที่ไหนไม่เคย นี่ครั้งแรกในชีวิตที่จะต้องมาสร้าง แล้ว ไอ้ย่าฟังลงไปแล้วเจอรี่เข้าเลย เจอรี่เข้าตัวใหญ่เลยอ่ะแล้วแล้วจะเอายังไงอ่ะคือคือตอนนี้ยังไม่ได้เกิดนะคะเพราะเรายังไม่ได้ยื่นแต่ถ้าสมมุติว่ายื่นแล้ว แล้วเราจะต้องเข้าไปในขั้นตอนของการช่อฉนคอร์รัปชันแล้วเป็นส่วนหนึ่งอ่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เขาช่อฉนเพื่อที่เราจะได้เอางานของเราเดินหน้าเพื่อเราจะได้สถาบัน ดิฉันทำไม่ได้ ดิฉันทำไม่ได้ ไม่เคยต้องยัดเงินใคร เข้าใจไหม แล้วสาเหตุที่ดิฉันมายืนพูดตรงนี้ได้เพราะดิฉันไม่มีอะไรข้างในที่ต้องกินแหนงแคลงใจ ที่ต้องกินแหนงแคลงใจเมื่อเช้านี้นั่งรถมายังพูดเลยเรื่องเนี่ยเรื่องน้องสะใภ้ของดิฉันเนี่ยไปอยู่อังกฤษนะคะโรบินฮูดไปช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกอะสิบกว่าปีก่อนนะคนเนี่ยก็ตกงานกันเนี่ยน้องสะใภ้ก็ไปเลยจะไปโรบินฮูดที่อังกฤษใช่ไหมโรบินฮูดที่อังกฤษไปถึงก็ไปทำงานร้านอาหารแบบหลบๆซ่อนๆอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วดิฉันซึ่งเป็นญาติที่ใกล้ที่สุด ใช่ไหมเป็นญาติที่ใกล้ที่สุดก็คือสามีเขาก็คือน้องชายแท้ๆของเราอ่ะใช่ไหมแต่ดิฉันตอนนั้นน่ะสอนอะไรสอนสอนไทเก๊กสอนสติสอนไทเก๊กเนี่ยร่วมกับสมาธิเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมก็กำลังลุยอย่างนี้อยู่ สิ่งที่เขาต้องการให้เราช่วยก็คือหาคนโกโกช่วยหาใครอะแต่งงานกับหนูหน่อยสิ หาคนแต่งงานอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะของที่นู่น ของคนไทยที่ไปโรบินฮูดในต่างประเทศเขาจะต้องพยายามหาใครที่แต่งงานเพื่อที่จะได้อยู่ที่นั่นอย่างถาวรเข้าใจไหม
แต่งซ้อน
เออคือคือคือหาคนแต่งงานน่ะคือเขาเรียกจ้างแต่งเลยอะจ้างแต่งถ้าใครอยู่ลอนดอนนะแล้วก็ทำงานอยู่ในวงการร้านอาหารพวกนี้นะคะทำงานวงการร้านอาหารพวกนี้จะได้ยินแต่คุยกันเรื่องเดียวก็คือว่า ได้ใบเหมือนกับใบเขียวถ้าอเมริกาก็คือใบเขียวคือได้ได้วีซ่าที่จะอยู่ถาวรอย่างถ้ายังไม่ได้แต่ละคนก็ต้องหาทางหาทางนะจ้างคนแต่งงานจ้างคนแต่งงานซึ่งก็มีคนเรียกว่านะจ้างจ้างทีเนี่ยนะ เออเท่าไหร่อ่ะ ห้าแสนเนี่ย ห้าหกแสนเนี่ยหมื่นปอนด์หรือบางทีมากกว่านั้นล้านหนึ่งเขาก็ยอมให้เพื่อที่จะมาแลกกับอนาคตที่จะอยู่ที่อังกฤษได้อย่างถาวรที่จะสามารถทำมาหากินเนี่ยได้อย่างไม่ผิดกฎหมายเข้าใจไหมแต่พวกที่ถูกจ้างแต่งงานบางคนก็ถูกจับไปแล้วก็แล้วก็ล้มเลิกไปมันก็มีไอ้ที่เขาออกโทรทัศน์ออกโทรทัศน์อย่างเงี้ยซึ่งดิฉันน่ะก่อนหน้านั้นก็ดูโทรทัศน์โอ้คนนี้ถูกจับเนี่ยเขาจ้างแต่งงานไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจู่ๆก็เป็นญาติของตัวเองเลยที่ใกล้ที่สุดเลยเนี่ยโกโก้หาคนให้หน่อยสิหาใครเนี่ยที่จะเนี่ย เนี่ยห้าหกแสนเนี่ยได้เลยนะขอให้ยอมแต่งกับเขาแล้วก็ปิดอะไรต่ออะไรพวกนี้แล้วมันต้องใช้เวลา โอ้โหคุณเอ้ยดิฉันเนี่ยเจอรี่เข้า เพราะงานของเราเนี่ยนะมันสวนกับ สวนกับเรื่องเรื่องผิดศีลธรรม ดิฉันทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมไม่ได้ ไม่ได้เพราะงานไม่งั้นดิฉันจะไปเอาพลังมาจากไหน ที่จะมาพูดกับคุณอย่างนี้คุณเข้าใจไหม นะคะแต่ดีเนี่ยคือความกดดันเนี่ยในชีวิตของดิฉันเนี่ยตั้งแต่นั่นน่ะตั้งสิบกว่าปีก่อนเนี่ยมาแล้วแล้วดิฉันก็ต้องปฏิเสธบอกว่าช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ปฏิเสธน้องชายของตัวเอง เพราะเขาก็ไม่มีเงินเนี่ย เมียก็ต้องไปลุยเนี่ย ลูกก็สามคน กำลังกินกำลังใช้ แต่อย่างไรก็ตามดิฉันก็ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยเขาเลยนะคะ ไม่ได้ช่วยเนี่ย หลานไปเนี่ย ลูกของหวีก็ไปนะ ก็ต้องจ้างคนแต่งงานอีกเหมือนกัน จนกระทั่งทั้งสองคนเนี่ยนะ สิบกว่าปี สิบห้า สิบหก เกือบยี่สิบปีละ เนี่ย จากที่แล้วก็ไปโรบินฮูดอะไรต่ออะไร แล้วก็จ้างคนแต่งงาน ทำงานเก็บเงิน เก็บเงิน เก็บเงิน จนกระทั่งสองคนนี้สามารถอยู่ได้ ถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษ แต่โดยการผิดกฎหมายก่อนน่ะ เข้าใจไหม คือจ้างแต่งอะไรต่ออะไร โดยที่ดิฉันเนี่ยนะ ต้องปฏิเสธตลอดเวลาว่าขอโทษที ช่วยไม่ได้ เข้าใจไหม คือถ้าเป้าหมายของดิฉันเนี่ยนะ คือเรื่องของการหาเงินแล้วก็ สบายมาก เอาโอเค เพราะว่าตัวเองก็อยู่ที่นั่นได้ อะ ไปเปิดร้านอาหารขายแอลกอฮอล์ขายอะไรต่ออะไร ทำได้มันก็รวยแล้ว เข้าใจไหม มันก็รวยแล้วหาเงินได้ ร้านอาหารนะโหที่นู่นร้านอาหารไทยอะ ทำยังไงมันก็ได้เงินทั้งนั้นแหละ กำไรเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ใช่ไหม ได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยจากคนไม่มีอะไรอะ ไม่มีอะไรไปตอนนี้เปิดร้านของตัวเอง เปิดร้านของตัวเองซื้อบ้านอะไรมีเงินมากกว่าเราอีก มีเงินมากกว่าเราอีก ใช่ไหม แต่ วิธีการเหล่านั้นเราไม่สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งได้ ปฏิเสธมาตลอด ฉะนั้นเนี่ยนะ ดิฉันเนี่ยนะ ใน หมู่ของครอบครัว อาจจะถูกมองในลักษณะที่เรียกว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ดิฉันเนี่ยต้องการพูดให้คุณเนี่ยรู้ว่า แต่ดิฉันเนี่ยนะต้องยืนหยัด ยืนหยัด ตลอดเวลาเลยว่าจะไม่ยอมทำในสิ่งที่ฉ้อฉลเด็ดขาด ต้องโปร่งใสนะคะ เพราะการทำเช่นนี้ดิฉันจึงมีพลัง มายืนตรงนี้พูดกับคุณได้ ด้วยความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นนี้ เพราะมองเข้าไปข้างในมันไม่มีอะไรกินแหนงแคลงใจ เข้าใจไหม ดิฉันจึงสามารถพูดได้โดยไม่ต้องเปิดตำรา ไม่ต้องอ้าง ไม่ต้องมี backup อะไรทั้งสิ้น คุณถึงฟังดิฉัน เข้าใจไหม แต่ตอนนี้ดิฉันก็กำลังเจอเนี่ยนะ บททดสอบท้าทายอีกเรื่องหนึ่ง สถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายา ที่เงินที่จำเป็นจะต้องสร้าง แต่ถ้ามาเจอตรงนี้นะ ว่าโอเค แบบวิศวกรเขียนเสร็จแล้ว เอาไป แล้วเขาจะดองเรา แล้วดิฉันจะต้องหาเงิน ดิฉันไม่ทำ ถ้าดิฉันจะต้องฉ้อฉลอยู่เข้า ดิฉันไม่ทำ ล้มไปเลยไม่เอา นะคะ ฉะนั้นดิฉันก็เลยต้องบอกว่า ขอให้ ผู้เจ้าช่วย ให้เทวดาช่วยว่า ในช่วงที่เข้าไปขอเนี่ย ขอได้เจอคนดีๆนะ แล้วให้เทวดาดลใจยังไงก็ได้ขอเลยนะคะ ขอเลย ขอเดี๋ยวนี้เลยว่าให้ช่วยเนี่ยดลใจยังไงก็ได้ที่จะให้ ให้มันผ่าน โดยที่ เราไม่ต้องช่อฉน นะคะการที่ให้ซองเขาก็คือการการที่เราช่อฉนที่จะทำให้ใช่ไหมทำให้ระบบเนี่ยไอการคอร์รัปชันในเมืองไทยเนี่ยกลายเป็นมะเร็งก้อนใหญ่เลยที่กำลังแทะเมืองไทยทั้งประเทศ ที่มันไปไหนไม่ได้ก็เพราะมะเร็งก้อนใหญ่ก้อนนี้ นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องมองนะคะว่าการที่ดิฉันมายืนตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายจะต้องจะต้องกลางจริงๆจะต้องอยู่กับความถูกต้องจริงๆต้องโปร่งใสจริงๆเพื่อแลก เพื่อแลกกับอะไรอะความน่าเชื่อถือคุณไม่รู้จักดิฉัน สุวรรณเป็นใครหลายคนไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วมาพูดไงไม่มี backup ไม่มีพระไม่มีเครื่องแบบไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมสิ่งเดียวที่ดิฉันมีคือของจริงข้างในใช่ไหม คือของจริงคือคุณธรรมที่แท้จริงนะคะคือความโปร่งใสคือทุกอย่างนะที่พระเจ้าเนี่ยสอนเรา เพราะเรามีของจริงส่วนนี้อยู่เราจึงมีพลังที่จะมายืนเนี่ยนะต่อหน้าธารกำนัลนะคะแล้วคนเนี่ยนะส่วนมากที่มาเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยปัญญาชนเนี่ยมากเหลือเกินจบด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรกันนะคะระดับเนี่ยสูงๆกันเยอะแยะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ดิฉันเนี่ยนะทนต่อการท้าทายได้ นะก็คือความถูกต้องข้างในของจริงข้างในหนังสือที่กำลังจะออกนะคะเล่มต่อไปเนี่ยจะเป็นเล่มที่ท้าทายดิฉันสุดๆออกมาเนี่ยนะคนถ้าเขาไม่ด่าดิฉันแบบยับเลยนะคะก็ก็ต้องสรรเสริญเยินยออย่างสุดๆเช่นกันมันไม่มีอะไรตรงกลางเพราะหนังสือเล่มนี้ดิฉันกำลังพูดแทนคนจนทั้งโลกนะเนี่ยคนจนเนี่ยนะสี่ห้าพันล้านคนซึ่งไม่มีโอกาสที่จะพูดเลย นะคะไม่มีโอกาสที่จะพูดเนี่ยดิฉันพูดแทนเขา นะคะซึ่งแน่นอนกลุ่มคนที่อยู่ข้างบนเขาไม่ชอบ ไม่ชอบนะคะแต่ดิฉันก็ต้องทำแล้วหนังสือเล่มนี้ดิฉันพูดเลยพูดหลายทีเนี่ยข้างบนคงอยากให้พูดว่าไม่ใช่ความต้องการของดิฉันที่จริงดิฉันอยากจะม้วนเสื่อไปหลายครั้งละ เพราะลูกศิษย์เตือนบอกว่าอาจารย์ต้องระวังนะเล่มนี้เนี่ยออกมานะไปจะกระทบคนเยอะนะ นะคะแต่ว่าดิฉันก็อยากม้วนเสื่อโอเคไม่ทำก็ไม่ทำใช่ไหมแต่ในที่สุดก็ต้องทำจนได้เพราะมีพลังอย่างหนึ่งที่บอกกับดิฉันว่าต้องทำฉะนั้นมาถึงตอนนี้เขียนเสร็จแล้วหนังสือกำลังแก้ไขใกล้พิมพ์ละนะคะดิฉันพูดได้อย่างเดียวว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ความต้องการของดิฉันแต่เป็นความต้องการของเบื้องบน แค่ผ่านดิฉันเท่านั้น นะคะคือเรื่องดีนะที่ฉันกลับบ้านเป็นนะคะขอให้ขอให้อ่านฉะนั้นบทท้าทายของดิฉันยังอีกเยอะยังอีกเยอะเพราะยังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยก็ต้องคอยดูไปก่อนแต่พอได้เห็นน้องฟาฟามานี่ลูกมานี่มาลูก มาเห็นหน้าเนี่ยนะใสๆอย่างเงี้ยใสๆเนี่ยแล้วเขายังฟังเราเนี่ยนะจ่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมตรงนี้คืออนาคตเนี่ยของพวกเรา เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเด็กพวกนี้คืออนาคตของพวกเรานะคะถ้าเด็กพวกนี้เนี่ยเขาไม่มีความรู้นะคะเรื่องทอมกับเจอรี่เนี่ยที่มันถูกต้องละ โลกนี้ไม่มีอนาคตใช่ไหมพวกนี้คืออนาคตเนี่ยนะของโลกนี้ของประเทศนี้แล้วเราจะเนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยให้เด็กเนี่ยน่าเนี่ยนะเราจะทำยังไงเนี่ยให้เด็กเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขามีความรู้ที่สำคัญที่สุดซึ่งมันง่ายเนี่ยทอมกับเจอรี่ใช่ไหม แมวตัวใจหนูแข็งแกร่งแล้วยังคะเนี่ยอืมอืมแล้วหนูให้วิตามินแมวทอมยังไงน้องฟองฟ้าอะหนูหนูทำยังไงให้วิตามินแมวทอมไงคะ หนูหายใจลึกๆหรือเปล่า นะหนูหายใจลึกๆแล้วหนูไทเก๊กใช่ไหมหนูเคยมาไทเก๊กกับอาจารย์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ฉะนั้นนี่แหละ คือกำลังใจของดิฉันเนี่ยเห็นน้องมิมี่ เห็นน้องมิมี่เนี่ยในคลิปเนี่ยเห็นน้องฟาฟาฟังฟาใช่ไหม ใช่ไหมเห็นน้องฟังฟานะคะก็คือกำลังใจของดิฉันเนี่ยที่ที่จะทำต่อเนี่ยได้นะคะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยนะก็ขอให้ช่วยกันนะคะเรียกว่าคนละไม้คนละมือที่จะช่วยทำให้บ้านเมืองนี้เนี่ยมันดีขึ้น มันดีขึ้นแล้วก็ทั้งโลกนี่แหละโอเคโดยการทำไงรู้ไหมแค่ส่งพลังงานบวกทุกครั้งนะที่คุณคิดดีคิดดีพูดดีทำดีนะคะตรงนั้นน่ะคือการส่งพลังงานบวกให้กับโลกนี้ ส่งพลังงานแบบบวกให้กับโลกนี้ล่ะแล้วก็จะเป็น กลไกส่วนหนึ่งอ่ะที่จะทำให้เนี่ยนะพลังงานลบต่างๆเนี่ยนะถูกยกขึ้นมาดีขึ้นถึงแม้คุณเนี่ยไม่มีไม่ได้เขียนหนังสือหรือไปสอนเขาไม่เป็นอะไรแต่อะไรไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่เรียกว่าคิดดีพยายามคิดดีไว้ก่อนพยายามพูดดีพยายามทำดีแค่นั้นเองอ่ะนะพลังงานเนี่ยรอบๆของคุณมันก็จะดีขึ้นมันก็จะช่วยช่วยได้ในลักษณะหนึ่งโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปพักแป๊บหนึ่งให้ดิฉันพักเสียงก่อนขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะน้องฟังฟ้า ค่ะ